การท่องเที่ยวด้วยนะคะพูดถึงเรื่องของการเดินทางทางอากาศเนี่ยนะคะหน่วยงานที่เป็นจุดรองรับสายการบินต่างๆนั่นก็คือสนามบินนั่นเองนะคะสนามบินหลักๆในบ้านเราเนี่ยมีอยู่มากมายหลากหลายสนามบินแต่ว่าที่อยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนมีอยู่ด้วยกัน6แห่งนะคะ2ใน6นั่นก็คือดอนเมืองกับสุวรรณภูมินั่นเองนะคะวันนี้เรามีตำแหน่งของกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่เรียบร้อยแล้วจะไปฟังกันค่ะว่าวิสัยทัศน์ในการบริหารงานของทอท.หลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างอนาคตของสุวรรณภูมิอนาคตของดอนเมืองจะเป็นยังไงนะคะไปติดตามการสัมภาษณ์พิเศษกันค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของบริษัทท่าอากาศยานไทยคนใหม่ล่าสุดนะคะท่านเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาหมาดๆนี่เองนะคะตอนนี้เราอยู่กับดร.นิตินัยนะคะ ศิริสมรรถการค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณอังคนางค์ครับ
เพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะภารกิจของทอท.เนี่ยมีหลากหลายมากมายนะคะมีสนามบินที่ดูแลอยู่ก็
ครับผม ครับ ครับ
6 แห่งด้วยกันนะคะเรียงลำดับในการที่จะเข้ามาบริหารงานเนี่ยดร.นิตินัยวางแผนในการทำงานเอาไว้ยังไงบ้างคะ
6 สนามบินครับ ครับ ครับก่อนอื่นต้องเข้าใจลักษณะขององค์กรนิดหนึ่งนะครับองค์กรผมทำงานมาทั้งฝั่งราชการแล้วก็ฝั่งเอกชนนะครับฝั่งราชการนี่ก็ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ส่วนใหญ่ครับทั้งหมดก็ต้องทำงานเพื่อในเชิงสังคมนะครับฝั่งเอกชนก็ต้องทำงานในเชิงการหากำไรสูงสุดนะครับรัฐวิสาหกิจหรือรัฐพาณิชย์เนี่ยเป็นลูกครึ่งนะครับระหว่างทั้งรัฐบาลและทั้งเอกชนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การทำงานนี้ต้องมีความสมดุลนะครับระหว่าง มุมในเชิงของการเป็นรัฐคือ ให้การบริการที่ดีนะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศนะครับกับมุมในเชิงพาณิชย์ซึ่งก็คือผลประโยชน์ของ
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่นโยบายต่างๆที่จะออกมาของทอท.เนี่ยนะต้องคำนึงถึงความสมดุลระหว่างความเป็นรัฐกับในเชิงพาณิชย์นะครับครับ
ค่ะ ทีนี้เรียงลำดับยังไงบ้างคะเพราะว่าการให้บริการประชาชนก็ต้องคำนึงถึงด้วยนะคะในเชิงพาณิชย์การหารายได้การสร้างกำไรต่างๆก็ต้องควบคู่กันไปด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ
ครับ ครับ ครับอย่างที่ทราบอยู่นะครับของเราดูแล6สนามบินนะครับทางเหนือก็เชียงรายเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ตรงกรุงเทพก็มีดอนเมืองกับสุวรรณภูมินะครับทางใต้ก็มีภูเก็ตกับหาดใหญ่
ค่ะ
คราวนี้พอเอ่ยชื่อแล้วก็จะเห็นว่าแต่ละสนามบินเนี่ย ต่างกรรมต่างวาระคือสภาพการไม่เหมือนกันนะครับเชียงรายนี่ traffic หรือว่า จำนวน flight ไม่ได้มากนะฮะก็ยังประสบปัญหาขาดทุนอยู่เล็กน้อยนะครับในขณะที่สุวรรณภูมิกับภูเก็ตนี่
ค่ะ ค่ะ
คนทะลักนะครับสุวรรณภูมิก็ over capacity หรือเกินกำลัง การรองรับที่ 45 ล้านคนนะฮะ
ค่ะ
งั้นตัวนโยบายซึ่งเน้นย้ำเรื่องความสมดุลระหว่างพาณิชย์กับสังคมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะแตกต่างระหว่างที่สนามบินที่คนเยอะกับสนามบินที่คนน้อยนะครับเอาสุวรรณภูมิก่อนเพราะเป็นสนามบินหลักของเรานะครับสุวรรณภูมิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีคนมาใช้บริการประมาณ50 ล้านคนนะครับ
ต่อปี
ต่อปีนะประเทศเราประมาณ60
ค่ะ
ล้านคนนะก็นึกภาพว่าเป็นสนามบินที่ ถ้าเป็นห้างก็เหมือนห้างที่มีคนทั้งประเทศมาเดิน
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มี stakeholder ท่านอื่นมีทั้งทางตม.นะครับมีลิมูซีนมีแท็กซี่นะครับ <coughs> แล้วก็มี ศุลกากรนะครับหลายท่านที่อยู่ในบ้านเรา
อืม ค่ะ
นะฮะ สุวรรณภูมิตอนนี้เต็มศักยภาพอยู่นะฮะที่45 ล้าน
นะคะแต่สุวรรณภูมิก็กำลังมีเฟส2ด้วยที่เราทราบอันนี้แผนนี้ก็คือควบคู่กันไป
ครับ ครับครับ ครับ
ในก่อนที่จะมีเฟส2สำเร็จลุล่วงหรือยังไงค่ะ
ต้องควบคู่นะครับคือเฟส 2 อย่างเป็นทางการเนี่ยนะฮะเราจะมีอุโมงค์จาก terminal ในปัจจุบัน
ค่ะ
ลงไปข้างใต้แล้วมี midfield concourse อยู่นะครับซึ่งจะทำให้รองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นประมาณ15 ล้านคนนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยต้องทำการศึกษาอีกพอสมควรนะครับตอนนี้เท่าที่ทราบก่อนที่ผมเข้ารับตำแหน่งนะครับก็มีมติให้ทำส่วนต่อขยายนะครับก็จะเข้าก่อนเข้าไปที่ถึง
ค่ะ อืม
terminal นะอยู่ทางซ้ายมือนะครับตรงนี้ลงทุนไม่มากเท่าไหร่แต่จะรองรับผู้โดยสารได้20
ค่ะ
ล้านคนนะครับตัวเลขเมื่อกี้ถ้าคุณอังคนางจำได้คือ
ค่ะ
ตอนนี้เราเกิน capacity 45 ล้านคนมาประมาณ
เกินแล้ว
5 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าโตสัก 10% ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็โต double digit 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะคิดเร็วๆโต 10% ก็ปีละ 5 ล้าน
อืม
อีก 3 ปีกว่าจะสร้างส่วนต่อขยายเสร็จ
ค่ะ
ก็ 15 ล้านบวกกับที่เกินอยู่แล้ว 5 สร้างเสร็จปุ๊บก็เต็มศักยภาพพอดี
ค่ะ ก็เต็มพอดี ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเรียนเน้นย้ำว่าตัวส่วนต่อขยายไม่ได้มาแทนเฟส 2 นะครับเพียงแต่เราเนี่ยเราสร้างช้านะครับขืนสร้างเฟส
ค่ะ อืม
2เลยโดยไม่มีส่วนต่อขยาย กว่าจะวัดเฟส 3อีกเฟส 2ก็เต็มก็จะมีปัญหาเป็นดินพอกหางหมูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เลยเข้าใจว่าเป็นที่มาของทางมติของทางบอร์ดและทางรัฐบาลที่เห็นด้วยว่าควรทำส่วนต่อขยายนะครับพอเสร็จตูมปุ๊บก็เต็มช่วงนั้นอีกสักระยะนะครับเฟส 2 ก็จะเสร็จพอดี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เฟส 2ก็จะเสร็จ
นะครับ
ค่ะแต่แรงจูงใจอย่างที่เราบอกนี่ก็คือทำควบคู่กันไป
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอันนี้เป็นงานแรกๆที่ดร.ตั้งใจว่าจะเข้ามาแล้วก็จะดำเนินการเรื่องนี้ก่อนเลยหรือเปล่าคะ
ครับเพราะว่ามันเป็น mission อยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างกรณีของที่ดอนเมืองที่เรานั่งอยู่นี่เองนะครับก็จะต้องเปิดในเดือนสิงหาคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องเร่งดูนะครับเรื่องของความพร้อมในการเปิดด้วยนะครับ
ค่ะค่ะเมื่อกี้พูดถึงสุวรรณภูมิเจาะถึงดอนเมืองสักนิดหนึ่งนะคะเต็มศักยภาพเหมือนกันด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะของดอนเมืองค่ะแผนงานแตกต่างกับที่สุวรรณภูมิยังไงบ้างสำหรับดอนเมืองเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับส่วนจริงๆตัวดอนเมืองเนี่ยอย่างคือดอนเมืองสนามบินเล็กกว่า
ค่ะ
สุวรรณภูมิค่อนข้างมากนะครับเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2เนี่ย ตัวดอนเมืองมี flight inter ค่อนข้างน้อย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตัวยุทธศาสตร์เนี่ยสำหรับดอนเมืองเนี่ย การส่งเสริมพวกในรายละเอียดการส่งเสริม connecting flight transit transfer เนี่ย
ค่ะ
จะทำได้ยาก
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าสายการบิน ลุฟฮันซ่าบินมาเขาก็เอาคนเขาก็ไม่ได้บินมาเมืองไทยอย่างเดียวเขาไปต่อเครื่องไปสิงคโปร์ไป
อืม
ญี่ปุ่น
ค่ะ
นะฮะแต่ที่ดอนเมืองนี่ส่วนใหญ่เป็น point to point
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการส่งเสริมเนี่ยเรื่องของการ transit transfer ที่ดอนเมืองจะค่อนข้างยากนะฮะแต่ในทางกลับกันคือก็จะ
ค่ะ
คือง่ายคือไม่ต้องทำเรื่อง transit transfer นะแต่ยากเรื่องกายภาพเพราะว่าที่นี่ก็สร้างมาเป็น100
อืม ค่ะ
ปีแล้วนะ
ค่ะ
อาคารสถานที่ต่างๆก็ไม่ได้ออกแบบมารองรับผู้โดยสารจำนวนมากครับนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลชุดนี้ก็ให้ความสำคัญกับศูนย์ซ่อมนะครับผมก็ต้องบอกว่าดีใจมากเพราะว่า ปกติแล้วการพัฒนาสนามบินเนี่ยนะครับไม่ใช่ง่ายตรงที่ว่า ส่วนหนึ่งก็มีเรื่องของกฎหมายนะครับดอนเมืองเนี่ยเป็นที่เวนคืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับวัตถุประสงค์ในการเวนคืนคือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการบินนะครับถ้าผมจะทำ shopping mall เนี่ยไม่ได้ผิดวัตถุประสงค์พรบเวนคืน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีหัวเชื้อหรือว่ารัฐบาลส่งเสริมการทำ MRO หรือศูนย์ซ่อมเครื่องบิน
ค่ะ
นะครับผมก็สามารถทำ 7-Eleven หรือว่า Food Court เสิร์ฟคนที่ใช้ศูนย์ซ่อมเครื่องบิน
อืม ค่ะ อ่า
นะฮะหรือว่าเขามีศูนย์ซ่อมเครื่องบินแล้วเราก็อาจจะต่อขยายความว่าหรือทำ
ค่ะ
trade zone
อืม
ให้คนมาซ่อมเครื่องบินเนี่ยมีการ trade ใน free zone
ค่ะ
ได้หรือไม่นะฮะคำถามคือว่าถ้าไม่มีการปักหมุดทำส่วนที่เกี่ยวกับการบินเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ส่วนที่เกี่ยวเนื่องต่างๆต่อมามันทำไม่ได้เลย
ค่ะ
ผมดีใจที่รัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญกับการให้ดอนเมืองเป็นศูนย์ซ่อมนะฮะ
อืม
การขยาย ธุรกิจอื่นที่ต่อขยายจากการศูนย์ซ่อมไม่ว่าเป็น
ค่ะ
trade zone หรือเป็น food court หรืออะไรต่างๆมันจะเกิดตาม
ค่ะ
นั้นในกรณี commercial กลับมานะครับเราต้องทำ marketing on top ของผู้โดยสารที่เข้ามาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
สุดท้ายเป็นส่วนของที่ไม่ได้เกี่ยวกับการบินนะฮะทอท.มี land bank หรือว่าที่ดินอยู่สัก1,000 กว่าไร่
ค่ะ
นะฮะสำหรับ6สนามบินทั่วประเทศนะครับในรอบก่อนที่ผมมาดำรงตำแหน่งที่นี่เนี่ยนะครับก็ด้วยความกรุณาของทางบอร์ดนะครับก็ได้อนุมัติ การใช้ที่ดินว่างเปล่านะครับของสนามบิน6ที่จริง3ที่คือเชียงรายที่มีอยู่เยอะนะครับเชียงใหม่แล้วก็หาดใหญ่
ค่ะ
นะครับก็กำหนด rate นะครับก็ถือโอกาสเชิญชวนนะครับว่าถ้า ท่านผู้ฟังนะครับมองว่า มี อยากประกอบธุรกิจธุรกรรมอะไรนะครับที่บริเวณใกล้ๆสนามบินเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็หาดใหญ่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็มาติดต่อขอรายละเอียดได้ทอท.ได้นะครับแต่ว่า
อืมเป็นพื้นที่
เป็นพื้นที่ว่างเปล่า
ว่างเปล่าเลยค่ะ
มีทั้งในและนอกสนามบินนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ต้องนิดนึงพื้นที่ใกล้เคียงสนามบินเนี่ยกฎเกณฑ์เขาเยอะ
ค่ะ
นะครับเช่น จะต้องไม่ทำอะไรให้มันมีนกมาเดี๋ยวมาชนเครื่องบิน
อืม
นะฮะความสูงต้องไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อห่างรันเวย์เท่าไหร่แล้วนะครับงั้นก็ที่ดังกล่าวเนี่ยราคาไม่แพงนะครับแต่ว่าก็มันก็มีข้อจำกัดสำหรับการในการทำบางธุรกรรมนะครับตรงนี้เรามองไว้ว่าจะเป็นรายได้ที่
ค่ะ ค่ะ อืม
stabilize หรือรักษาเสถียรภาพของทอท.
ค่ะ อ่า
ในภาวะที่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวโลกเนี่ย ขึ้นขึ้นลง
ค่ะนั่นก็เป็นการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง TNN นะคะซึ่งก็ถือว่ามีแผนการที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะทั้งงานที่สุวรรณภูมิดอนเมืองแล้วก็จริงๆสนามบินที่เหลืออีก4แห่งในความดูแลของทท.นั้นก็มีแผนงานด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าก็มีการจัดลำดับก่อนหลังนะคะแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือว่าการเป็นรัฐวิสาหกิจด้วยแล้วก็เป็นส่วนที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นด้วยเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญในการบริหารก็คือว่าทั้งตัวผู้ถือหุ้นแล้วก็ภาคประชาชนจะต้อง balance กันต้องมีความสมดุลกันด้วยนั่นเองนะคะขณะเดียวกันเรื่องของความโปร่งใสนะคะทางดร.นิตินัยก็ยืนยันนะคะว่าในทุกๆงานที่จะเดินหน้าก็จะต้องเน้นเรื่องของความโปร่งใสซึ่งเป็นไปตามนโยบายของทางด้านซูเปอร์บอร์ดด้วยนะคะโดยที่มีมาตรฐาน Construction Sector Transparency นะคะเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่จะเข้ามาดูแลความโปร่งใสในการลงทุนการก่อสร้างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเฟสที่2นะคะของทท.จะถือว่าเป็นโครงการนำร่องค่ะที่จะมีการนำเอาระบบนี้เข้ามาตรวจสอบดำเนินการก่อนที่จะขยายไปสู่โครงการของรัฐวิสาหกิจอื่นๆที่จะมีการลงทุนในอนาคตเพิ่มเติมด้วยนะคะนี่เป็นการสัมภาษณ์พิเศษที่ท่านก็ได้ให้กับทาง TNN นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะจะกลับมาดูภาพรวมเรื่องของการลงทุนวันนี้ทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นต่างประเทศรวมถึง5ทศวรรษของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเตรียมแผนงานในการที่จะพัฒนาตลาดหลักทรัพย์อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ